ระบบฐานข้อมูลมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย เป็นเว็บไซต์ในรูปแบบเว็บแอปพลิเคชัน ที่เปิดให้บริการด้านการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย สำหรับสถานประกอบการที่มีความต้องการขอใบรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยว และสามารถยื่นขอรับการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ผ่านเว็บไซต์ ไทยทีเอส ดอท โอ อาร์ จี เพื่อให้หน่วยตรวจสอบและรับรองทำการพิจารณาและดำเนินการตรวจประเมินมาตรฐาน โดยกรมการท่องเที่ยวจะเป็นผู้อนุมัติ และออกเอกสารรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ให้ไว้แก่สถานประกอบการที่ผ่านการตรวจประเมิน อาจเกิดคำถามว่าแล้วได้อะไรจากระบบฐานข้อมูลมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย แน่นอนก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ได้รับผลประโยชน์จากการจัดทำมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย นอกเหนือจากนั้น ระบบยังอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ทั่วไป ให้สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว และค้นหาข้อมูลสถานประกอบการจากแผนที่ได้ และสำหรับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเอส ดอท โอ อาร์ จี นั้น จัดทำเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้งานให้ได้รับผลประโยชน์จากการจัดทำมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย เพื่อประโยชน์ที่จะได้รับในอนาคต และความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่ตามมานั่นเองค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเอส ดอท โอ อาร์ จี เว็บไซต์เพื่อบริการข้อมูลมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย มาตรฐานการท่องเที่ยวไทยเพื่อเศรษฐกิจไทยยั่งยืน